ลองนึกภาพตามกันนะครับ ค่ำคืนวันที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า แสงไฟสว่างจ้าที่สนามเอลแลนด์โรด บรรยากาศอาจจะหนาวนะครับ แต่เสียงเชียร์นี่ดังกระหึ่มเลย นี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาธรรมดาหนึ่งนัด แต่มันคือเรื่องราวของสองสโมสรที่กำลังยืนอยู่บนทางแยกเลย ฝั่งหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลแชมป์เก่า ที่ฟอร์มกำลังแกว่งๆ ส่วนอีกฝั่งก็คือลีดส์ยูไนเต็ดที่กำลังสู้แบบสุดชีวิตเพื่อความอยู่รอด
ใช่ค่ะ แล้วพอเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น scoreboard มันโชว์เลข สามสาม ซึ่งผลแบบนี้มันก็ดราม่ามากอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องราวเบื้องหลังตัวเลขนั้นนะคะ คือมันซับซ้อนมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในทุกมิติเลย ตั้งแต่แท็กติกในสนาม ความผิดพลาดที่มันเปลี่ยนเกมไปเลย ไปจนถึงปรัชญาของสโมสรที่ต่างกันสุดขั้ว และที่สำคัญที่สุดนะคะ คือระเบิดเวลาลูกใหญ่ในห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลที่ถูกจุดขึ้นทันทีหลังจบเกมเลยค่ะ
โอ้น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องในสนามก่อนเลยดีกว่า เก้าสิบ นาทีที่ เอลแลนด์ โรดส์ที่บอกได้เลยว่าโกลาหลสุดๆ เอาจริง ๆ นะครับ ครึ่งแรกเนี่ยบรรยากาศมันค่อนข้างจะอึมครึมนะลิเวอร์พูลก็ครองบอลได้เยอะกว่าตามสไตล์ของเขา แต่ก็ยังเจาะไม่เข้า จนมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าเลย คือลูกยิงไกลของเคอร์ติสโจนส์ที่พุ่งไปชนคานเต็มๆ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นความสงบก่อนพายุจะเข้า พอเริ่มครึ่งหลังมาเท่านั้นแหละ โอ้โห ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยค่ะลิเวอร์พูลเหมือนติดเทอร์โบลงมาเลย แล้วคนที่สร้างความแตกต่างก็คืออูโคเอกิติเก้กองหน้าที่กำลังโดนตั้งคำถามเรื่องฟอร์มอยู่พอดี เขาใช้เวลาแค่ สอง นาทีเองนะคะ นาทีที่ สี่สิบแปด กับ ห้าสิบ ยิง สอง ประตูรวดให้ลิเวอร์พูลนำ สองศูนย์ เลย
การที่เกมมันเปลี่ยนเร็วขนาดนั้น แค่ สอง นาทีทุกอย่างพลิกเลย มันบอกอะไรเกี่ยวกับแท็กติกที่เปลี่ยนไปตอนพักครึ่ง หรือว่ามันเป็นเพราะเกมรับของลีดส์ที่ยังไม่ตื่นกันแน่ครับ
เป็นการผสมผสานกันเลยค่ะ ประตูแรกนี่สะท้อนแท็กติกของลิเวอร์พูลยุคอาร์เนอร์สล็อตได้ชัดมาก คือการบีบสูงกดดันให้กองหลังคู่แข่งต้องเล่นพลาดเองลีดส์ของดานิเอลฟาเคอร์ก็เป็นทีมที่พยายามจะต่อบอลจากแดนหลัง พอมาเจอ pressing ดุๆของลิเวอร์พูลเข้าไป มันก็เหมือนดาบสองคม พลาดทีเดียวคือเสียประตูเลยค่ะ จังหวะนั้นโจโรดอนแทบไม่มีเวลาคิดเลย โดนบีบจนจ่ายบอลพลาดเข้าทางเอกิติเก้พอดี
ส่วนลูกที่ สอง นี่มาจากคุณภาพล้วนๆเลย คอเนอร์แบรดลีย์เปิดบอลจากด้านข้างได้แม่นมาก แล้วเอคิติเก้ก็แสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณกองหน้า เข้าชาร์จถูกที่ถูกเวลาเป๊ะ ณ จุดนั้นผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่คงคิดเหมือนกันแล้วว่าเกมจบแล้ว สาม แต้มสบายๆ
อืม แต่ฟุตบอลที่เอลเลนโรดโดยเฉพาะภายใต้เสียงเชียร์ของแฟนลีดส์มันไม่เคยมีอะไรง่ายแบบนั้นค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้จริง ๆ ก็มาจากความผิดพลาดของคนคนเดียวเลย นั่นคืออิบราฮิมาโกนาเต้เขาเข้าสกัดวิลฟริดกานองโตในเขตโทษแบบที่ต้องเรียกว่าโฉงฉางมาก แล้วก็ไม่จำเป็นเลย ผู้ตัดสินวิ่งไปดูจอ วี เอ อาร์ แล้วก็ชี้เป็นจุดโทษแบบ ไม่มีข้อโต้แย้มเลยค่ะ
ภาพได้ชัดและก็แรงมาก เขาพูดถึงโกนาเต้ว่า โชคร้ายสำหรับเขาที่ทำหลายอย่างได้ดี แต่เขาดันไปอยู่ในที่เกิดเหตุบ่อยเกินไปหน่อย หรือภาษาอังกฤษคือ a bit too much at the crime scene โห ใช้คำว่าที่เกิดเหตุนี่มันเหมือนกับว่าเขาไม่ใช่แค่ทำพลาดนะครับ แต่มันเหมือนกับว่าเขาคือต้นตอของอาชญากรรมเลย เป็นการวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมามาก
รุนแรงมากค่ะ และมันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างถึงบอร์ดบริหาร หรือแม้กระทั่งตัวนักเตะเองว่า ความอดทนของเขากำลังจะหมดลงแล้ว มันไม่ใช่แค่การวิจารณ์ฟอร์มการเล่น แต่มันคือการตั้งคำถามถึงสมาธิและความน่าไว้วางใจของนักเตะคนสำคัญเลย แล้วคนที่ยิงจุดโทษก็คือโดมินิกคาเวิร์ตลูวิน อดีตกองหน้าเอฟเวอร์ตันคู่ปรับตลอดกาลของลิเวอร์พูลเขายิงเข้าไปไม่พลาด ลีดส์ไล่มาเป็น หนึ่งสอง บรรยากาศในสนามเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ
เหมือนความผิดพลาดครั้งนั้นมันส่งผลกระทบต่อจิตใจของโกนาเต้โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทั้งหลังจากนั้นไม่นาน ในจังหวะที่ลีดส์บุกขึ้นมาอีก โกนาเต้กลับถอยห่างเกินไป ไม่ได้เข้าประกบอันทอนสตั๊กปล่อยให้มีพื้นที่มีเวลาได้ยิงในกรอบเขตโทษ ซึ่งนักเตะระดับพรีเมียร์ลีกไม่พลาดโอกาสแบบนี้อยู่แล้ว บอลพุ่งเข้าไปตุงตะข่าย สกอร์กลับมาเท่ากันที่ สองสอง ภายในเวลาไม่กี่นาที จากเกมที่ควรจะปิดได้สบายๆ กลายเป็นเกมที่โคลาหลโดยสมบูรณ์
เกมพลิกกลับมาเลย แต่ลิเวอร์พูลก็ยังแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของทีมแชมป์เก่านะครับ ในช่วงเวลาคับขันแบบนั้น พวกเขากลับมาตั้งเกมได้ แล้วในนาทีที่ แปดสิบ โดมินิกโซโบสไลก็มายิงสุดสวยจากนอกกรอบ บอลพุ่งเสียบมุมเข้าไปอย่างงดงาม ทีมขึ้นนำอีกครั้งเป็น สามต่อ สอง เกมทำท่าจะจบด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูลอีกรอบ
เข้ามาแล้วลอยไปถึงเสาสอง ซึ่งเป็นอีกครั้งที่โกนาเต้ดูเหมือนจะตัดสินใจพลาด เขาเหมือนจะก้มหลบบอล ปล่อยให้บอลเลยไปถึงอาโอะทานากะ กองหลังชาวญี่ปุ่นที่ยืนอยู่ตรงนั้นพอดี เขายิงอัดเข้าไปเป็นประตูตีเสมอ สามสาม ท่ามกลางเสียงเฮที่ดังสนั่นเหมือนสนามจะแตก และนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายที่ปิดฉาก เก้าสิบ นาทีที่บ้าคลั่งจริง ๆ ค่ะ
และประตูสุดท้ายนั่นคือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันต่อเลย ในขณะที่จิตวิญญาณของลีดส์กำลังพาทีมทะยานขึ้น แต่อีกฟากหนึ่งผลเสมอในเกมเดียวกันกลับฉุดให้สโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลดิ่งลงสู่จุดวิกฤต เรามาเริ่มกันที่ฝั่งลีดส์ก่อนดีกว่าครับสำหรับพวกเขาหนึ่งคะแนนนี้มีความหมายมากกว่านั้นเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ ดานิเอล ฟาเคอร์ ผู้จัดการทีมของเขาบอกกับสื่อหลังเกมเลยว่า ผลเสมอครั้งนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นชัยชนะ และเป็นค่ำคืนที่มหัศจรรย์ที่เอลแลนด์โรด เราต้องเข้าใจบริบทด้วยนะคะว่านี่เป็นสัปดาห์ที่โหดมากสำหรับลีดส์ เกมนี้เป็นเกมที่ สาม ในรอบ เจ็ด วัน ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาแบบเจ็บปวด สามสอง แล้วก็กลับมาชนะเชลซี สามหนึ่ง ฟาเคอร์ถึงกับบอกว่ามันเป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยล้าอย่างยิ่งเลยค่ะ
อืม การต้องเจอกับทีมระดับโลกอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา เอนโซ มาเรสกา แล้วก็อาร์เนอร์ สล็อตติดติดๆกัน มันหนักหนาสาหัสมากจริง
ใช่ค่ะ เขาชื่นชมลูกทีมของเขามาก บอกว่าทีมแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นที่ไม่น่าเชื่อ และยอมรับตรงๆเลยนะคะว่า เราไม่ใช่หนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในแง่ของคุณภาพนักเตะรายบุคคล ผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่ยุติธรรมที่จะพูด แต่พวกเขาทุ่มเทอย่างหนัก และทิ้งหัวใจของพวกเขาไว้ในสนามคำพูดนี้มันสะท้อนภาพของเกมได้ดีมากๆเลยค่ะ
ๆ จริงด้วยครับ และสิ่งที่น่าสนใจคือ ฟอร์มการเล่นกับจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ในนัดนี้ มันไปเชื่อมโยงกับปรัชญาหลักของสโมสรที่สืบทอดกันมานานมาก นั่นก็คือ Side before self หรือทีมต้องมาก่อนตนเอง ซึ่งเป็นปรัชญาที่มาจากตำนานสโมสรอย่างบิลลี่เบรเมอร์
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ แล้วปรัชญาทีมต้องมาก่อนนี่มันแสดงออกมาในสนามยังไงบ้างคะ นอกเหนือจากเรื่องของกำลังใจที่เราเห็นได้ชัด
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือเราจะเห็นได้ชัดในเกมรับของพวกเขาเลย ถึงแม้จะโดนลิเวอร์พูลเจาะไป สอง ประตู แต่ไม่มีใครยอมแพ้เลย ลองดูจังหวะที่กองหลังวิ่งไล่บล็อกลูกยิงจนถึงที่สุด หรือการที่กองกลางช่วยกันวิ่งไล่บอลแบบไม่มีหมด มันไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่มันคือความรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมทีมที่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของสโมสรนี้เลย
ๆ มันคือหลักการที่ว่า ไม่ว่านักเตะจะเก่งแค่ไหน มีพรสวรรค์มากเพียงใด แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำงานหนัก ความมุ่งมั่น การเสียสละ และทัศนคติที่เด็ดเดี่ยวเพื่อสโมสร รูปปั้นของบิลลี่เบรมเนอร์ที่ตั้งอยู่นอกสนาม ก็เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงจิตวิญญาณนี้นี่เอง
ซึ่งการที่ทีมอยู่ในสภาพร่างกายที่อ่อนล้า แต่สามารถไล่ตามตีเสมอทีมแชมป์เก่าได้ถึง สอง ครั้ง มันไม่ใช่แค่เรื่องของแท็กติกแล้วนะครับ แต่มันคือเรื่องของหัวใจล้วนๆ
ถูกต้องเลยค่ะ และสำหรับทีมอย่างลีดส์จิตวิญญาณนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังใจ แต่มันคือความจำเป็นทางยุทธวิธี ที่ทำให้พวกเขาสามารถต่อกรกับทีมที่มีคุณภาพนักเตะเหนือกว่าได้ มันคือการใช้พลังใจและทีมเวิร์กชดเชยสิ่งที่ขาดหายไปในด้านเทคนิค และเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาสามารถเก็บแต้มสำคัญในเกมที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แบบนี้ได้
และในขณะที่ลีดส์กำลังเฉลิมฉลองหนึ่งคะแนนที่เหมือนชัยชนะนะครับ ในห้องแต่งตัวอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห หนังคนละม้วนเลย ผลเสมอในเกมเดียวกันกลับให้ความรู้สึกเหมือนความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับ และมันกำลังจะจุดชนวนวิกฤตครั้งใหญ่ ปฏิกิริยาแรกของอาร์เนอร์สล็อตคือ เขาแทบไม่เชื่อกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นเลย
เขาให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ว่ามีความรู้สึกเหมือนไม่อยากจะเชื่อ เขาชี้ไปที่ปัญหาใหญ่ของทีม คือการเสียประตูจากลูกตั้งเตะ ซึ่งเขาบอกว่านี่เป็นครั้งที่ สิบ หรือ สิบเอ็ด แล้วในฤดูกาลนี้ และถ้าคุณเสียประตูจากลูกตั้งเตะมากขนาดนี้ คุณก็ไม่มีทางที่จะอยู่ในอันดับที่สูงบนตารางได้ มันคือการยอมรับถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในเกมรับที่แก้ไม่ตกสักที
แล้วเขาก็ย้ำอีกครั้งเรื่องที่เกิดเหตุของโกนาเต้ ซึ่งมันสะท้อนความผิดหวังอย่างรุนแรงต่อความผิดพลาดส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นซ้ำๆ มันเหมือนกับการชี้เป้าไปที่นักเตะคนเดียวเลยว่า เขาคือจุดอ่อนของทีมในเกมนี้
แต่ในขณะที่สล็อตกำลังให้สัมภาษณ์อย่างหัวเสียอยู่นั้น อีกมุมหนึ่งของสนามมีระเบิดลูกใหญ่กว่ากำลังจะทำงานอยู่ค่ะ และระเบิดลูกนั้นก็คือการสัมภาษณ์ที่สั่นสะเทือนวงการของโมฮัมเหม็ดซาลาห์
นี่คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมดจริงๆ ซาลาห์ที่ถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองนัดที่ สาม ติดต่อกัน เดินออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยอารมณ์เกรี้ยวกราดแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เขาเริ่มด้วยการบอกว่า ผมผิดหวังมาก มากจริงๆ ผมทำอะไรเพื่อสโมสรนี้มามากมาย โดยเฉพาะเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
และหลังจากนั้นเขาก็ปล่อยหมัดเด็ดออกมาทันทีเลยค่ะ เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนถูกโยนไว้ใต้รถบัส หรือก็คือถูกทำให้เป็นแพะรับบาปสำหรับผลงานที่ย่ำแย่ของทีม เขาพูดประโยคที่รุนแรงมากว่า ผมคิดว่ามันชัดเจนมากว่ามีใครบางคนต้องการให้ผมเป็นคนรับผิดทั้งหมด นี่เป็นการกล่าวหาที่หนักหน่วงมากนะคะ เขาไม่ได้แค่บอกว่าเขาถูกวิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรม แต่เขากำลังบอกว่ามีคนในสโมสรจงใจทำให้เขาเป็นแพะ
ยังไม่หมดแค่นั้น เขายังพูดถึงความสัมพันธ์กับผู้จัดการทีมอย่างตรงไปตรงมาว่า ผมเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดการทีม แต่จู่ๆเราก็ไม่มีความสัมพันธ์ใด ๆ ต่อกัน ผมไม่รู้ว่าทำไม แต่ในมุมมองของผม มันเหมือนกับว่ามีใครบางคนไม่ต้องการให้ผมอยู่ในสโมสรแห่งนี้ นี่มันคือการประกาศสงครามผ่านสื่อชัดๆ เลยนะครับ การบอกว่าไม่มีความสัมพันธ์ใด ๆ ต่อกันแล้วเนี่ย มันแทบจะไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมได้
ถูกต้องค่ะ มันคือการเผาสะพานเลยก็ว่าได้ ซ้ำร้ายเขายังอ้างด้วยว่า สโมสรให้คำสัญญาไว้มากมายในช่วงซัมเมอร์ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง ซึ่งประโยคนี้มันเปิดประเด็นให้คนตีความไปได้ต่างๆ นานา ว่ามันคือเรื่องสัญญาฉบับใหม่ หรือการเสริมทัพที่ไม่ได้เป็นไปตามที่คุยกันไว้ มันแสดงให้เห็นถึงรอยร้าวที่ลึกกว่าแค่เรื่องในสนาม แต่เป็นเรื่องของความไว้วางใจระหว่างนักเตะกับสโมสรด้วยค่ะ
และประโยคที่น่าจะทำให้แฟนลิเวอร์พูลใจสลายที่สุด คือการที่เขาบอกว่า เขาได้โทรชวนพ่อกับแม่ให้มาดูเกมถัดไปที่จะเจอกับไบรตันที่แอนฟิลด์เพราะเขาจะใช้เกมนั้นเพื่อกล่าวคำอำลาแฟนบอลก่อนจะเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในศึก Africa Cup of Nations การใช้คำพูดแบบนี้มันเหมือนเป็นการบอกเป็นนัยยะแล้วว่า นี่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเขากับสโมสร
มันเป็นการสัมภาษณ์ที่เปิดโปงรอยร้าวภายในสโมสรอย่างหมดเปลือกเลยค่ะ จากทีมที่เคยขึ้นชื่อเรื่องการเป็นหนึ่งเดียวกันภายใต้สโลแกน You'll Never Walk Alone ตอนนี้มันเห็นได้ชัดว่ามีความขัดแย้งที่รุนแรงเกิดขึ้นภายใน และมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลงานในสนามอย่างที่เห็นในเกมกับลีดส์
ดังนั้นค่ำคืนที่เอลเลนโบรสจึงจบลงด้วยเรื่องเล่าสองด้านที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วจริง ๆ นะครับสำหรับลีดส์มันคือหนึ่งคะแนนที่ให้ความรู้สึกเหมือนชัยชนะ เป็นการตอกย้ำจิตวิญญาณนักสู้ และปรัชญาทีมต้องมากกว่าตนเองของสโมสร ที่แสดงให้เห็นว่าพลังของทีมเวิร์กสามารถเอาชนะพรสวรรค์ส่วนบุคคลได้
แต่สำหรับลิเวอร์พูลมันคือผลเสมอที่ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากความพ่ายแพ้ และที่เลวร้ายกว่านั้นคือ มันได้เปิดโปงรอยร้าวที่ลึกซึ้งทั้งในสนาม โดยเฉพาะความผิดพลาดในเกมรับที่แก้ไม่ตก และที่สำคัญคือความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นในห้องแต่งตัว มันเป็นค่ำคืนที่จะส่งผลกระทบระยะยาวต่อทั้งสองสโมสรอย่างแน่นอนค่ะ
มันทำให้ต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่า เมื่อทีมที่มีพรสวรรค์ส่วนบุคคลอาจจะด้อยกว่า แต่มีจิตวิญญาณความเป็นทีมที่แข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อ ต้องมาเกิดกับทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์แต่กลับกำลังแตกแยกจากความขัดแย้งภายใน อะไรคือสิ่งที่ตัดสินผลลัพธ์ที่แท้จริงกันแน่
และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราขบคิดกันต่อนะคะว่า ในท้ายที่สุดแล้ว ผลเสมอ สามสาม ที่เอลแลนด์โรดอาจจะไม่ได้ถูกจดจำเพราะประตูทั้ง หก ที่เกิดขึ้น แต่จะถูกจดจำในฐานะเกมที่จุดชนวนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลหรือไม่ แล้วระหว่างเกมรับที่เปราะบาง กับความเชื่อใจที่พังทลายในห้องแต่งตัว อะไรกันแน่คือสิ่งที่เปราะบางกว่ากันคะ